จานมันใสมองไม่เห็น
ข้าวอร่อยป่ะ
เออใสล่ะ
ข้าวอร่อย
แม่งกินแล้วยังจะกัดกันอีกกู
น้องเรา
กินแล้วก็กัดกันเหมือนหมาเห็นไหมหมาเวลามันกินมันกัดกัน
พูดน้องอ้อมเพิ่งก็ได้
น้ำเย็นๆได้ใจเย็น
รับไปเถอะ รับก็รับอ่ะ มันงั้นก็กวางไว้ตรงนั้น
กินอีกได้ไหมอ่ะ
จุ๋มที่จุ๋มมาแฮมชีสนี่ใครจุ๋ม
ไม่กินข้าวกินข้าวมาจากบ้านแล้วเนี่ย
นี่เพชรมันอ่ะ
เดี๋ยวจะทะลักออกมา
ชีสน้องชีส
เอาไว้ทำไมไม่ขอลาบเมื่อกี้
แฮมชีส
โอ้ย
อันนู้นก็เค้ก
เค้กอะไรโอ้ยเลิกแล้ว
ไม่ใช่เค้กไม่ใช่เค้กครับไม่ใช่เค้กธรรมดา
เค้กอะไร
เค้กกับกล้วย
พุทโธภะคะวา
มันต้องกินโค้ก
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
อยากกินไก่
พี่ผมกินข้าวไม่ค่อยได้อะพี่
วาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
กินข้าวไม่ค่อยได้พี่ดูเด่นเนี่ย กินข้าวไม่ค่อยได้
อร่อยอ่ะ
ปัญ
เอาจานนู้น
โตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ในครัวมีเท่าไหร่ก็เอามา
โทรมาเป็นสาวเลย
เออ
ใครโตมาแล้วเป็นกระเทยไป
เอากี่กระมังถ้าไม่ติดว่าเดินเสิร์ฟให้นี่นะ นี่ เออ
เนี่ย
มาไปเอานะให้พี่หน่อยดิ
ถ้าเกิดเดิน
เจริญพระพุทธมนต์เย็นนะครับ
แม่เป้งกำลังเมา
ลงไปนะครับ
โอ้โห
สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมี
แตงไปไหนอ่ะ
นี่แหละ
ถวายพระทหารเช้าตักบาตรนะครับ ดังนั้นก็ขอเชิญปู่ย่าตายายเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับ ของ คุณ พ่อเรืองนะครับ ได้มาทำบุญร่วมกันนะครับในวันพรุ่งนี้
หน้าตาไม่ดีไม่
สำหรับช่วงนี้ก็ คงจะเป็นเวลาอาหารค่ำนะครับ
ขอสารรูป